ครับผมลุงทิดแสงทองฟินแลนด์เนาะครับเนาะ เนี่ยเช้ามานี่ก็บรรยากาศดีครับก็ ลุงทิดก็ได้เก็บขยะเนาะครับเนาะเก็บขยะออก ไปถิ่มมันเถาะเก็บขยะไปถิ่มนะครับนี่ครับถุงขยะเนาะครับเนาะ เก็บขยะไปถิ่มก็แล่นออกมา ทั้งบ้านสร้างน้อยนะครับเลยสิแวะ เบิ่งสร้างน้อยก่อนสร้างน้อยเฮ็ด อิหยังเนาะครับเวลานี่เนาะเพิ่นเฮ็ดธุรกิจแนวใดเพิ่นอันนี้ยากปานใดนะครับเลยก็สิแวะเบิ่งเพิ่นนะครับแวะเบิ่งเพิ่นเนาะครับเนาะ อ่า นี่ ครับบ้านสร้างน้อยเนาะครับเนาะ เป็นทางผ่าน เอา ไปถิ่มขยะพอดีครับก็เลยแวะเนาะครับเนาะ เลยแวะมันมื้อนี้มันฝนบ่ตกนะครับ นี่ฝนบ่ตก โอ้ ไหนทางน้อย
อืม สวัสดีครับผมสวัสดีครับลุงทิศ
โอ้ เออ
มาใส่ครับนี่
นี่ล่ะสิเอาขยะไปถิ่มนะ
โอ้ พยายามไปจิมติ
เอ่อขยะไปถิ่ม
โอ้ครับกำลังเร่งงานครับเร่งให้เรียวเลยสิเดี๋ยวเขาไปบ้านพัก
บ่ โอ้
ไปเฮ็ดทางให้หนีใส่กันนะครับลุง
แม่นแม่นแม่น
ก็จะสอบนู่นนั่นนี่วะ
เออเขาเจ้าก็ซ่อม
เร่งงานเดี๋ยวนี้กำลังเจากระเป๋าอยู่พี่น้อง
บ่
กระเป๋ากางเกงนี่คุณลุงนี่ กระเป๋ากางเกงเนี่ยเจาะเอง
อืม บ่
แต่มันเป็นเสียวิธีเทคนิคเฮ็ดกระเป๋า
โอ้
นี่กระเป๋าหลังนะ
โอ้เราต้องอันนี้ขอบก่อนแม่นบ่
นี่อันถ้ามาเจาะเจาะจังซี่เลย
เจาะแล้วแม่นบ่นี่
นี่อันนี้กำลังเจาะนี่เป็นใบแล้วนะครับผม
โอ้มาเล่นมาเล่นเล่นขอบก่อนนะครับเล่นขอบก่อนยังเจาะวันเนาะ
นี่อัน นะครับเป็นกระเป๋าเลยนี่เป็นรูปเป็นร่างแล้ว
เออ
เห็นปะ นะครับเป็นกระเป๋าแล้วครับ
นี่ครับวิธี
กระเป๋ากระเป๋าหลังที่เขารวม
นี่ครับ โอ้เจาะเรียบเรียบร้อยแล้วตัวนี้
เรียบร้อยแล้วครับผมนี่เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ อืม
เรียบร้อยแล้วนี่เขาก็สิมา เย็บ ผ้ากระเป๋ารองนี่นี่เป็นผ้ากระเป๋านะครับ
ครับ
เขาก็เย็บข้างในไว้นำ
อืม
เป็นผ้ารองผ้ากระเป๋าครับเทคนิคนะครับผมนี่
อืม
เทคนิคง่ายๆนะครับการเจาะกระเป๋า
เออง่ายๆครับคันผู้ชำนาญแหละเนาะครับเนาะ
แมน ครับ นั่งสินะครับเบิดเบิดคุณลุง
<laughs> บ่
แมนเล่งงานสิเบิดมือื
อ ม อืมครับต้องได้เก็บขี้ด้ายออกพร้อมนะครับเพราะว่า
แมนแล้วเขาก็มาห่อห่อกระเป๋าบัดนี้
อืม
ห่อแล้วหลวงจะเงินจังบอก
บ่
แมนถ้ามาห่อกด
ห่อแนวใด
ห่อสิ เย็บไปนะคุณลุง
บ่
เห็นปะเย็บไปปะ ห่อกดหน่อย
อ๋อติด
เงินจะมาเฮีย
มันมันมันจั่งบ่อันนี้เนาะ
ครับเงินจะมาเฮีย ครับ
เฮ็ดเฮ็ดแบบว่า เราจกออกก็บ่ให้มันปีนมันเถาะแม่นบ่ความหมายจั่งซั้นแม่นบ่
แมนแมนแมน แมน
อ๋อจะเฮ็ดบ่ให้กระเป๋าปีนนะครับ
เย็บไปนะ
อืมเย็บไว้เย็บ เย็บคลุมคลุมไว้เนาะครับ
ครับผม
เออคลุมไว้
เดี๋ยวเรียกวันนี้
อืม
เดี๋ยวเอาเย็บไปบัดนี้ คือหนึ่งใบที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแป๊บเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
อา โอ้เรียบร้อยแล้ว
อันหนึ่งใบเป็นกระเป๋าหลัง ห้ามบับ
อืม
<laughs> มันต้องเลยว่าฝีมือละเอียดเนี่ยแล้วพุ่งเบิ่งพี่ฝีจักฝีนั้นก็งาม
แม่น ที่แรกว่ามันบ่ทันได้เจาะเดะนี่
แม่นนี่จอนี่จอแล้วนะครับ
<laughs> เออ โอ้แน่นอนครับละเอียดอีหลี
ก่อนจอเขาก็ว่างไว้จังซี่ล่ะว่างว่างสิ
ตัวนี้เครื่องหนึ่งบ่นี่หรือหรือประกอบแล้วนี่
ชิ้นหนึ่ง
ชิ้นหนึ่งเนาะเครื่อง
ครับกางกางเกงตัวหนึ่ง
ขาขาหนึ่ง
แม่นกางเกงตัวนึงที่มีสี่ชิ้นชิ้นหน้าสองชิ้นหลังสองนะซ้ายขวานะพ่อลุง
โอ้
ซ้ายขวา
มีมีสี่
แม่นบ่หลังที่เราล่วงมาละนี่เป็นกระเป๋าหลังนี่
อืม
อันเป็นกระเป๋าปะเป็นกางเกงช่างนี่กระเป๋าปะแม่นข้างหน้าเป็นกำลังพับกระเป๋า
บ่ อืม อืม
กำลังพับกระเป๋า
บ่
แม่น กางเกงสร้างมีกระเป๋าปะข้างนำนะครับกระเป๋าปะข้างด้วย ก็จังซี่นะผมเรียบถ่าตลอดเย็บจังซี่ล่ะ
บ่
แต่ตอนนี้ก็เก่าไปเรื่อยๆ
<laughs>
แต่ว่าเป็นมันเป็นงานฝีมือสินะคุณลุง
เออ แม่น
มันต้องใส่แบบว่าฝีมือละเอียดจักหน่อยนะ
ต้อง งานเก็บงานละเอียดเนาะครับเนาะ
แม่น
เพราะว่าเฮ็ดแล้วก็ต้องแกะขี้ด้ายไปนำนะครับบ่เพราะว่าได้เฮ็ดเบิดเบิดทั้งตัวเลยแม่นบ่
แม่นเก็บขี้ได้ แม่นแม่น
ตั้งแต่ตัดพู้นล่ะมาครับ
แม่นตัดแต่ตัดแล้วก็มาเจาะกระเป๋า
อา
ตัดเราก็ต้องวัดไซส์นะครับ วัดไซส์ตัดเฮ็ดตัดจั่งใดให้มันงามซี้นะคุณลุงเราต้องเบิ่งแล้วก็เช็กเบิ่งซี้นะ
อา อา
เบิ่งสมมุติแต่ละคนหุ่นคนบ่คือกันนะคนคนแบบว่าก้นงอนก้นแบนแล้วแต่นะ
แม่น โอ
เราก็มาเช็กเบิ่งว่าตัดออกมาแล้วสิส่ำใดส่ำใดจั่งซี้นะเราต้องเบิ่งเช็กสะโพกนำนะ
้ บ่
ซี้ล่ะ จั่งซี้
อืม
เบิดมื้อ <laughs> แม่น
บ่ <laughs> ก็จั่งประกอบอีกรอบหนึ่งแม่นบ่
แม่นพอเจาะกระเป๋าแล้วปุ๊บเราก็ไปโพง
บ่
โพงแล้วก็มาเข้าขอบบัดนี้เข้าขอบกดขอบนะคุณลุง
เออ
กดขอบเฮ็ดออกมาแล้วสิเป็นจั่งซี้บัดนี้ให้เบิ่ง ครับผมเฮ็ดมาแล้วสิเป็นจั่งซี้ อืม แล้วแล้วตัวนี้ อืมเรียบร้อย
ตัวนี้อ๋อตัวนี้สมบูรณ์แล้วครับนี่สมบูรณ์
แม่นอันนี้เป็นงาน free size เป็นเอวยางยืดครับยางยืดด้านข้าง
โอ้จากจากเอวเท่าใดไปฮอดเท่าใดครับนี่แนว
เอวอันนี้เอวสี่สิบ
ถึง
เอวสี่สิบถ่ายได้ประมาณสี่สิบห้า
อ๋อสี่สิบถึงสี่สิบห้า
จากจากสามแปดฮอดสิบสี่สิบห้าได้เป็น free size นะครับผมเป็นเอวยางยืดนะครับ
โอ้ อืมประมาณเจ็ด
แม่นเฮา
เจ็ดเบอร์ครับเจ็ดเบอร์ในตัวเดียวกัน
แม่น แม่นได้ใส่ได้เบิด
อา
จากสามสิบแปด สามเก้า สี่สิบไปฮอดสี่สิบสี่ได้ครับผมเป็น free size เขายืดออกได้หลายแล้วก็ฮุบเข้าได้ครับผม
เออ อืมเป็นยืดยืดนำนะครับ
แม่นแม่นครับกระเป๋าหลังสิเป็นเสียพี่น้องจอเดียวเป็นสิ เป็นสินี่เป็นกระเป๋าหน้ากระเป๋าหน้า
เนาะ เออ
จังซี่ล่ะ แต่เป็นงานแบบว่างาน เป็นงานโรงงานนะครับเนาะบริษัทแอโร่ครับผม
บ่
บริษัทแอโร่แม่นครับผม
อืม
หลายถ้าอยากเป็นกระเป๋าผู้ลุงนี่
ไส
เป็นกระเป๋าปากข้าง
นี่บ่
แม่นกางเกงช่างนี่ กระเป๋าปะข้างกำลังสิพับพับกระเป๋าปะนะครับกระเป๋าปะ
ปะแนวไหน
ปะข้างนะ
นี่บ่ข้างขาจั่งซี้บ่
แม่น แม่นจะมาอยู่นี่บัดกระเป๋ามาอยู่นี่นะ
อ๋อจะเป็น
กระเป๋าจะมาอยู่นี่ครับผม
อืมปะปะข้างเนาะเขาเอิ้นเนาะ
แม่นปะข้าง
เป็นคล้ายๆคือผ้าชุดทหารชุดนี่
แม่นแม่นแม่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทหารเลย
เอ่อ
นี่ครับผมเป็นสิล่ะ มันได้ดอกฟานมาฝีมือ
อืม ผ่านผ่านผ่านแน่นอนเลย
เป็นงานคืนหาเขาต้องละเอียดแน่นะครับผม
เออ
มันสิเช็คฝีจับฝีได้เขาเด้นี่ครับผม มันต้องเย็บแบบว่าบ่ให้ลงร่องลงได้ดีนะครับบ่ให้มีได้ขึ้นทำให้โชว์โชว์ได้นะครับผมเห็นบ่
อืม อ่า
ครับผม
โอ้แต่ละ
ต้องละเอียดแน่ครับผมเวลารีดก็บ่ให้ขึ้นเงาเด้พ่อลุง
ละเอียดอีหลีเนาะ บ่
แม่นเราก็ต้องมีเตาไอน้ำแล้วก็รองใส่ผ้ารองน้ำจังซี่นะครับผม
อืม
ใส่ผ้ารองด้วย เฮ็ดจังซี่ล่ะตลอดครับพ่อลุง
บ่
ครับผม
เพราะว่าช่วงนี้ก็งานก็กำลังเข้าเรื่อยๆเนาะงาน
แม่นแม่นเขาว่าหนึ่งเขาเจ้าคลายล็อกแล้วสินะ
เออคลายล็อก
คลายล็อกแล้วก็นู่นนี่นั่นก็ดีขึ้นพี่น้อง
ครับ
ก็ดีใจด้วยนะคุณลุงเนาะ
แม่น
มันสิได้แบบว่าบ้านเมืองเราสิได้ปกติแหน่
ปกติแล้วก็
แม่นนั่นที่นี่แม่น
ไปมาสะดวกนะครับ
ครับปกติแล้วก็ดีใจนำเพิ่นดูเพิ่นคลายล็อกให้นิดๆหน่อยๆเนาะ
ครับ
งานก็เริ่มเข้าแหน่บัดนี้
อืม
งานเริ่มเข้าแหน่งานเข้าหลายก็นี่จ่ายช่างข้างนอกนำเด้อครับผมอันนี้เฮ็ดซอยช่างงานเอาด่วนนะครับ
อ๋อ ครับ
คือว่าช่างนำบ้านก็มีรายได้นำจังซี้นะ
ต้องต้องจ่ายจ่ายช่างไปเฮ็ดนำ
แม่น แม่นเพราะเฮ็ดผู้เดียวบ่ทันนะคุณลุง
บ่
ครับเราก็มาแหย่มุมนี่ใส่ตัวนี้แหย่มุมได้บัดนี้ แหย่จังซี้นะครับแหย่เข้าไปแหย่มุมจะงามนะ
อืม บ่
แม่นแหย่มุมเข้าไปแล้วเย็บ อื้ออีหล่าบ้านนาไปไสเนาะเก็บเห็ดบ่
เออ
เก็บเห็ดคือแล้วคุณลุงเนาะ
แม่นบ่จัก
ว่าไปเก็บเห็ดเอาหลายเติบด้วยมัน เห็ดละโงก
ไผ
โอ้ไปใส่เนาะอีหล่าบ้านนาไหม ทักทายเอเชียดิ
นัดผม
ฮะ โอ้นักร้องใหม่ครับกำลัง
นี่ครับ
ไอ้ผู้เดียววะ
<laughs>
เอ๊ะ
แล้วผมบ่
ไปบ่
เริ่มบ่
เรื่อง
เขาเปิดแล้วซะบ่
เบิดแล้วละ
เดี๋ยวครับกำลังจะไป
ไปโยไอ้ผู้เดียววะ
<laughs> ตัดผมนะครับตัดผม
แกว่ามาส่วนนี่แหละ
คือเวทีได้พี่น้องคือจะเป็นว่า
เอ่อเดี๋ยวขึ้นไปที่
นักร้องใหม่
รอบนี้ครับเอ่อ
คือเป็นม่วนอันนี้ลูกเจนครับ
อ๋อ
แต่ว่าจะสิขึ้นเพจยังบ่รู้จักคือกัน
ใน
รอลุ้นรอลุ้น
<laughs> ไป ไปลองไปลองซอยกันเนาะ
ครับครับ
ไปเยอะไปเยอะเดี๋ยวจะมา
นักร้องใหม่นักร้องใหม่ครับ
เดี๋ยวพากันไปตัดผมพี่น้องมัน
เออ
ว่าจิมาส่วนสร้างหน่อยไปตัดผมครับ
บ่
จังหน่อยผมเนี่ยผมมีเวลาหอดโกนหนวดพี่น้อง
<laughs> ฮะ
มีเวลาหอดโกนหนวดค่าเล่นงานไร
บ่
ครับผม
แต่หนวดเข้าลงล่างเบิดทุกคน
เข้าลงนั่งเดี๋ยวตัดผมเดี๋ยวจะรอทำอะไรพี่น้องรอติดตามเลยพี่น้องเด้อ
เออ ครับ
รอติดตามจะไปตัดผมอยู่ว่าสิไปอยู่ว่าเหตุงานตื่นแล้วเอาดอก
พวกไปพร้อมกันเนาะเนาะ
ไปเยอะไปเยอะเดี๋ยวสักครู่สักครู่
ไปอยู่ว่าทาสักครู่สักครู่
ถ่ายสักครู่ ว่าจะไปพอดีพอดีเลย
เออ
ครับผม ไอ้จังเสียแล้วจอกระเป๋ามันสิมีข้างซ้ายข้างขวาเขาจออยู่บนนะครับ
อืม
จ้างจอใบละหกบาทที่คุณลุงนี่นี่
บ่
ใบละหกบาทตัวเนี่ย นี่
จอนี่
แม่นใบละหกบาทกระเป๋าหนากับใบละหกบาทด้วยกันเดี๋ยวจะให้เบิ่ง
อืม เออ
ตอนน้ำมากับจ้างจอกันอยู่คุณลุงนะมาเบิ่งนะ
บ่
นี่เนี่ยใบละหกบาทนะครับจากเจาะ
อ๋อ
เนี่ยใบละหกบาทตัวหนึ่งยี่สิบสี่บาทตัวหนึ่งเพราะว่าส่วนมากผมจะบ่เจาะเองเพราะว่าอันนี้งานมันด่วนนะผมก็เลยเจาะนะคุณลุง
บ่ ก็เลยเจาะ เลยเจาะเอง
แมนครับผมปกติจ้างจ้างช่างแถวบ้านเจาะหมดเลยตัวเนี้ย
เออคันงานบ่ด่วนแม่นบ่
ครับผม แมนเพราะว่าทางงานมันด่วนปุ๊บผมถึงสร้างเฮ็ดเพราะว่ามันเป็นสร้างประจำนะคุณลุงไอ้สร้างเฮ็ดนะบ้านผมก็สิมาเช็คงานเช็คความเรียบร้อยส่งใช่นะครับ
เออ อืม
นี่ครับผมโอ้ตัวหกบาทถือว่าสุดยอดเลยครับเนาะ
แม่น ๆ
อันนี้เป็นงานเลยว่างานฝีมือนะครับผมงานฝีมือนะครับงานฝีมือนะตัวเนี้ย
ครับ ค่า ค่าเจาะนี่ปล่องละหกแม่นบ่
แมนนี่ปอนละหกบาทได้นี่แต่หมองเอื้อนมีแค่
หกบาท มันมีมันมีจักเจาะ สี่บ่
สี่
สี่เจาะครับ
ตัวหนึ่งอ่ะยี่สิบสี่บาทนะ
อืม ตัวละยี่สิบสี่
แมนแต่หมองอื่นนี่บอกว่าจ้างแค่ซ้ำผมหรอกครับผมหาได้ครับผม
ครับ
หมองอื่นนี่มันใบละสามบาทหมองอื่นเด้
บ่
มีมีมีผมคนเดียวแหละจ้างแค่กระโมในในบ้านนี่ครับผมนี่
อ๋อ
ช่างน้อยพาเพลินคนเดียวเพราะว่าหนึ่งเขาเอาใส่ให้สร้างมีรายได้นำใช่นะแบ่งกันนะคุณลุง
ครับ ครับ
แบ่งกันนะมีรายได้นำก็จุนเจียได้ครอบครัวเขาเจ้าเนาะ
อืม แม่น
ตอนหนึ่งเขาเจ้ากรีดยางมากมันมีรายเฮ็ดสินะครับเขาก็มาเย็บผ้านำสร้างหน่อยนะครับผม
อืม ครับ
ว่าซอยกระเทียมไปสินะครับผม
อ๋อ
แต่อีกมองนึงก็จ้างเซ็เป็นตัวไปเลยจ้างบดตัวไปเลยครับเอาตัดผ่าไปเพิ่นเขาเฮ็ดเอง
เหมาเหมาเหมาตัวแม่นบ่
แม่เท่ากับเฮ็ดตั้ง
คันเหมาตัวนี่จักร้อยเนาะค่า
อ๋อตัวตัวละร้อยยี่สิบบาทครับผม
ตัวละร้อยยี่สิบครับ
แม่นี่ร้อยยี่สิบบาทจ้างช่างครับผมนี่ร้อยยี่สิบบาท
เทิง เทิงตัดพร้อมหรือว่าช่างน้อยตัดไปให้เขาแล้ว
ผมตัดให้เขาเจ้าเย็บอย่างเดียวเด้เย็บอย่างเดียว
อ๋อ เขาเย็บอย่างเดียวเนาะช่างน้อยเป็นคนตัด
แม่นเย็บอย่างเดียว
ตัดให้นะครับ ไปให้ช่าง
แม่น ตัดให้แล้วออกอะไรให้เบิดสร้างคือว่าเอาเอาได้เงินอย่างเดียวเถอะนะครับ
ครับ ครับ
สร้างได้เงินอย่างเดียวผมตัดใส่ฝีมือตัดแน่จังซี่นะผมก็ให้เขาเจ้าเฮ็ดให้แล้วก็มาส่งแล้วก็เงินจ่ายเพิ่นไปจังซี่นะ
ครับ ครับ
เงินเงินเงินคล่องครับพี่น้อง <laughs> เป็น
<laughs>
เดี๋ยวเราเป็นสร้างประจำตะกี้สร้างแล้วก็เปิดร้านอยู่กรุงเทพเป็นบ่แล้วก็เพิ่นก็มาเฮ็ดอยู่บ้านมาเฮ็ดนำกันจังซี่นะคุณลุงแต่ว่าเขาเจ้ากรีดยางเป็นหลักนะพี่น้องบ้านหินเหล็กไฟนี่ส่วนมากจะกรีดยางนะครับเนาะแล้วก็เฮ็ดโรงสีกรีดยางแล้วมันก็บ่มีอะไรเฮ็ดแม่นบ่คุณลุงเขาก็มา
เออ อืม อา แม่น
อยู่บ้านก็เฮ็ดเย็บผ้าไปนำจังซี่นะพี่น้อง
อืม
มีรายได้เติมเติมนะคุณลุงเนาะ
แม่น ๆ
แม่นๆๆคือเจ้าคุณลุงอยู่บ้านเลี้ยงกบเอ้ยบ่แม่นเลี้ยงหนูไปพี่คุณลุงจังซั่นล่ะ
เออ เลี้ยงหนู
เลี้ยงหนู นั่นน่ะล่ะอาชีพเสริมไปจังซี่นะ
เฮ็ดเสริมนะครับ เฮ็ดเสริม เฮ็ดหาไปซั้นล่ะ
ครับผมโอ้อยากอยากเลี้ยงนี่หนูเดี๋ยวสิศึกษากับคุณลุงอยู่
บ่ <laughs> บ่ยาก บ่ยาก
<laughs> มันเป็นมันเป็นตาฮักนะคุณลุงอยู่แน่น่ะนะอยู่แน่น่ะก็กลมนะ
เออ คันมันได้ออกลูกแล้วนี่ ฮ้วย เดือนหนึ่งออกชุดหนึ่ง
อืมอืมโอ้มันออก
ตีแต่สิบ่มี อั่น เงินซื้อปลอก
โอ
ใส่มัน้นะ
แต่แล้วมันออกดูแม่นบ่โอ้
ออกดู๋แรงเดือนละเทื่อ
มันมันใหญ่ไว้บ่คุณลุง
ใหญ่ไวอยู่เดะ
อืมว่าสิไปศึกษากับคุณลุงทิศอยู่ได้บัดนี้
ใหญ่ไว เออ
ไปว่าอยากเลี้ยงอยากคิดอยากเลี้ยงอยู่นะ
<laughs> เออ
เลี้ยงไว้ไว้ว่าบริโภคในครอบครัวเฮาจังซี่นะ
แม่น
พอพอได้พอได้เด้อคุณลุงเนาะแม่นบ่
พอได้ พอได้
รอซุเดือนอยู่
พวกเขาก็มาซื้อดีอยู่
สิล่ะครับ โอ
มาซื้อไปกิ้นนะ
แม่นๆเพราะว่าหยังแม่นบ่ไอ้หนิงเพิ่นเอามาว่ามันแซ่บนะคุณลุง
แซ่บอยู่แม่นบ่
โอ้ยแซ่บๆมันมันบ่มันบ่ไปยังไงมันมันบ่กุยจังซี่นะ
เออ มันเป็นหนู
มันบ่กุยเป็นหนูเลี้ยงธรรมชาตินะ
หนูเลี้ยงครับ
บ่กุยนะอย่าต่อคุณลุงว่านี่
ครับ
แล้วตัว เดี๋ยวอันนี้แล้วแล้วก็สิเข้าไปบ้านพักละเฮ็ดหาเฮ็ดดีซะกัน
เออ นี่ครับผมก็ได้เอาขยะออกไปถิ่มเนาะครับเนาะก็แวะบ้านช่างน้อยนำแหน่วันดอกไปส่องเบิ่งช่างน้อยนำมันดอก นะครับเพิ่นก็ได้เย็บผ้าของเพิ่นเนาะครับเนาะเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวก็เพิ่นก็เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็สิได้เข้ามานะครับเพิ่นรีบเย็บเพราะว่างานด่วนเพิ่นมันดอก ครับ ผมก็เอาขยะออกไปถิ่มแล้วก็กลับเข้ามาฮอด บ้านพักแล้วเนาะครับเนาะกลับเข้ามาบ้านพัก มื้อนี้เอาไปถิ่มเที่ยวหนึงครับไปถิ่มเที่ยวหนึงเพราะว่าต้องได้เอาออกไปคู่มือนะครับ ต้องได้เอาออกไปคู่มือเนาะครับเนาะเอาไว้มันก็ไว้โดนบ่ได้เพราะว่ามันเกิดแมงวันมันเนาะ นะครับ ผมลุงทิดแสงทองฟินแลนด์เนาะครับเนาะก็สิได้ ขอปิดคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อครับเด้อนะครับ คลิปหน้าก็จังพ้อกับลุงทิดใหม่นะครับขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ่ข้ามโฆษณาเนาะครับเนาะเป็นกำลังแรงใจลุงทิด ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ